เอาเลย
ไม่ได้คลาสจ้ะ
នេះជូរចកអូ
โอ้
เอาเอาเอา
នេះស្ងោ ម្រេចនេះកតទាំង
น้ำซุป
แกงขนุน
នេះជូរស្រែ
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรแกงอะไรแกงขนุนเนาะ
แกงขนุนขนุน
อุ้ยน่ากินเว้ยไม่ค่อยได้กิน แบบกัมพูชานะ
ดูก่อนดูดูชมชม
เออ
ชมไปเรื่อยๆก่อน
มีอะไรอีก
ស្ងោម្រេច
มะละ
มะระต้มจืดอ่ามะระยัดไส้หมู
ต้มมะละ ต้มจืดมะละ ไส้หมู
มีอะไรอีก ฮัลโหล
พะโล้หน่อไม้หมูหมูหน่อไม้
หมด อืม
ก็นี่ผัดผักขิงไก่ขิง
อ๋อ อ่า อะไร
แล้วก็นี่ก็แกง ลิสลอยที่
ហាអូនហាក្តៅ
อ๋อ
ហាតគួន
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งผัดผักบุ้ง
นู่นอะไรอะผัดขิงปะ
ผัดขิงครับไก่ไก่กับขิง
ไก่ผัดขิงนะแล้วเนี่ย
ขิง
ปลา
นี่ไตรกี่จ้ะ
ហា នេះចៀន
ได้
ចៀនត្រីជូរ អែម
อืม
ปลาทอดเกี๊ยววาน
อืม อ่าครับ แล้วเนี่ย
นี่เขา
នេះងំស្ដៅ
ยำยำยำสะเดา
ยำสะเดาโอ้ย
ยำสะเดา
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 ញ៉ាំស្ដៅ ងំស្ដៅ
โอ้ยำสะเดา
ยำสะเดายำ
อันนี้ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ถ้าเป็นพี่กินนะพี่จะกินยำสะเดากับไอเนี่ยพี่ไม่เคยกินเลยว่ะ
นั่นแหละสองอย่างใช่ไหม
ไอ้ยำสะเดานี่ไม่ค่อยได้กินนะส่วนกินยอดสะเดาแล้วก็ไอ้ขนุนเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็ต้มน้ำพริกกิน สั่งไปให้พ่อไหม
ครับผมสั่ง
เอาเอาเอาอันนี้ก็ได้สองอย่างอะ
ได้อันนี้ปีเปื้อนนี่ปีเปื้อน
ถุงเท่าไหร่ดาถามเนี่ย
เอายี่สิบบาทยี่สิบบาท
ไม่แพงครับข้าวแกงกัมพูชา เวลาเขาตักใส่เขาก็จะเอาจานมาแล้วก็เอาถุงรองแล้วก็ตักใส่ยำสะเดายี่สิบบาทดูหน้าตาครับเยอะขนาดไหน
เออน่าทาน
โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยครับยำสะเดา แล้วก็เอาถุงพับแก๊บครับใส่วางในจานปั๊บแล้วก็ตักด้วยแกง ขนุนยำสะเดาสองอย่างครับที่อาจจะได้กินข้าวพัฒนาอีกรอบหนึ่งแต่ผมอิ่มแล้วแหละที่เรารู้อ่ะ
อ่ะชิมไปชิมไปชิมดู
เออลองไปชิมดูนะโอ้แต่แต่
ชิมรู้รสชาติ
เยอะอ่ะเดี๋ยวเขาตักให้ดียี่สิบบาท เขาเอาปลาให้ครับเขาค้นปลาให้
นี่
ปลาหมอ
ปลาหมอปลาหมอ
โอเค ฝากทางเอา
ឡងចាអត់អត់ទេអត់ទេខ្ញុំនៅផ្សារហ្នឹង
สี่สิบบาท
ប៉ុណ្ណឹងឯង
แล้วก็ใส่อีกทีหนึ่งกลัวน้ำไหลนะใส่อีกทีหนึ่ง
อ่า อีกทีนึง
นี่สุดยอด
โนโนไอเกจ้ะอันโนไอเก
เอาอะไรไหมอะไรไหม
អានេះប្រហុក
เจ้าวะ
อ๋อปลาร้าแจ่ว
เอาดิ
ปลาร้า
ที่บ้านชอบไหมอ่ะ
ครับผม
ហុក ឆៅ
ไอ้นู่นอ่ะไอ้สีขาวๆนั่นแจ่วอะไร
បុកគ្រាប់ លាវ
จะอาอาหอมหอม
អាហ្នឹងបុកគ្រាប់លាវ
อ๋อ
แจ่วปลาแดกปะ
อาหอมเดี๋ยวนู่นปลาร้าสับนี่
เอาปลาร้าสับปลาร้าสับ
ตำตำตำไปตำนี่ไง
กินปลาร้าไหม
กิน
เอาดิสั่งไปดิ
จะดักดักก็หงมบ้านนี่ครับปรำดอก
ยี่สิบหมดปะ
บาย บาย
เอาเท่าไหร่ ยี่สิบบาทดูปลาร้าสับว่าจะได้เยอะขนาดไหนอ๋อมันไม่ใช่อย่างเดียวหรอกเขาเอาปนๆกันมาให้เหรอ
ปนปนนิดนิด
อ๋อ โอเคครับหกสิบบาทเรียบร้อยครับกับข้าวแกงกัมพูชาที่เมือง Battambang ตลาดบึงบัว
ครับดูบัว
เขาจะมีผักให้ด้วยนะ
โอ้
แถมหรือว่าไงเนี่ย
ก็อยู่กับปลาร้านั่นแหละเขามี
อ๋อมีมีชุดผักให้ด้วยยี่สิบบาท
ชุดชุดเลย โอ้มีตังคาด้วยตังคา
จ่ายตังค์ไหม
ตังคาเดินตลาดด้วยเนี่ย
นะ โอ้เดินมาแหละมีเยอะนี่ไง
เงินทำความมาดักตะมวย จบ